ครับวันนี้พามาชิมเอบิวต้นเพาะเมล็ดครับจะไปเพาะต่อหรือว่าพอแค่นี้ ถูกครับ นี่จกไว้ ดูครับ ผิวสวยครับ ครั้งแรก ดูครับ เพาะจากเมล็ดครับ ขยับมาสักหน่อยตากล้องไปโดนกิ่งพันธุ์เข้ามาสักหน่อยครับดูครับ มา หรือว่าแบบนี้ ถ้านิ่มก็โค่นเลยนะครับวันนี้
โอ้สวยมาก
โอ้ ดูครับ
สวยสวยสวย
สวยมากครับ เดี๋ยวครับ ชุ่ม หอมครับ หวานละมุนมากครับ เอาตะกล้อง นิ่มแต่ไม่เละครับ อร่อยครับตัวนี้
หวานมาก
เปลี่ยนฟิวไปอีกแนวครับ ยางก็น้อยเปลือกค่อนข้างจะบาง แต่หนาวกว่าต้นนู้น เดี๋ยวครับดูเมล็ดก่อน จะนิ่มครับแต่ไม่หนึบนะครับต้นนี้ เมล็ดครับ ชิมครั้งแรก ต่อไปจะไม่ทำให้เสียระบบ นะครับเอบิว คัดสายพันธุ์ดีๆ ดูครับ ยางค่อนข้างจะน้อย ดูครับ คุ้มครับ ไปต่อได้ครับ กลิ่น เอาไป80หอมครับ นิ่มแต่ไม่เละ เหมาะเจาะฟินมากครับไปดูครับ เมื่อตะกี้ตั้งใจว่าเอาแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจแล้วครับจะไว้ต่อนะครับตอนนี้ จะไว้ต่อครับลูกจะดกมากครับ ดูครับ ติดผลค่อนข้างจะดก มาครับตากล้อง ลักษณะนี้สายพันธุ์ดีเหมือนกัน หลังจากนี้เราจะมาทาบเอาไป ติดกับต้นอื่นอีกครับต้นนี้จะเว้นไว้ครับ ถือว่าเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าลูกไม่ ต่อไปน่าจะประมาณ 400 กรัมครับ ดูครับ ไปดูครับ อย่างต้นนี้ ลูกดกมากครับ ชิมครั้งแรกก็ประมาณ 400 กรัม ดูครับดกมากแต่รสชาติไม่อร่อยนะครับต้นนี้
ค่อนข้าง
ค่อนข้างจะไม่อร่อยเมื่อเปรียบกับต้นเมื่อตะกี้ เว้นไว้เพื่อเปรียบเทียบ ดูความแตกต่างนะครับ ต้นแบบนี้อย่าหาทำนะครับ ส่งไปขายก็รสชาติไม่โดนใจ ต่อไปรสชาติของอาบิวจะเสีย จะเสื่อมเสียคนชิมครั้งแรก โดนครั้งแรกเข้าใจไหมครับ ไม่อร่อยเหมือนกับต้นเมื่อตะกี้ดูครับ ฟินมากครับดูครับ เผื่อเขาขยายพันธุ์ได้นะครับ ดูครับ เอาอีกกับตากล้อง ไปต่อได้นะครับ มาดูครับ ต้นนี้ไม่เคยทานครับ น่าจะเป็นพันธุ์ที่ค่อนจะออกจะหนัก ดูครับ ออกลูกครั้งแรกเลยครับ แต่ลูกเขาจะสวยมากนะครับ ลูกค่อนข้างจะใหญ่ครับ ไม่เคยทานเดี๋ยวจะ ทำอีกคลิปครับ จะไปต่อหรือว่า พอแค่นี้ดูครับ ไปดูครับ เรื่องรสชาติตัวนี้ก็อร่อยครับรสชาติจะแตกต่างขาวขุ่นดูครับ จะมี กรุบกรุบตอนเคี้ยวครับ อร่อยมากครับ ประมาณ6ลูกต่อกิโล จะเด่นเรื่องเมล็ดครับจะไม่โค่นครับตัวนี้มาดูครับ ตัวนี้สุดยอดของสวนนะครับ เปลือกบางยางไม่มี และก็ติดลูกดกครับโดยเฉลี่ย3 ถึง 4 ผลต่อลูกต่อกิโลครับอร่อยมากครับตัวนี้มันจะมีฟิลของว่าแบบเนื้อสัมผัสกับลิ้นจะละมุนมากครับ อาจจะมีความหนึบกรุบกรุบกรุบครับหายากครับเกิดจากการกลายพันธุ์จากต้นแม่ เป็นข้อเด่นนะครับกรุบกรุบอร่อยมากครับเพื่อนๆเราช่วยพยุงเรื่องเอบิวนะครับ อย่าพยายาม ขายลูกที่ รสชาติไม่อร่อยต่อไปตลาดมัน จะมืดมนนะครับเพื่อนๆครับสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายเน้นสายพันธุ์ เพื่อนๆครับช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ